สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ผม POXDeity ซี เอช เกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้คือเกม PES Mobile นะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ทองนะครับ ก็จะมาสุ่มเอา Iconic Real Madrid ตัวใหม่นะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับผม โอเคก็สุ่มไปเลยนะครับ อือหือ ขาว ขาวโพลน ขาวโพลน ใครเนี่ย อิตาลีใครโก ฮะ ไมเมยองนะครับผม อิตาลีอะไรนี่มันฝรั่งเศสนะเนี่ย ทำไมธงเป็นฝรั่งเศส มาดูรอบสองเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สูตรอะไร ฮะ เสียงอย่างนี้ โอ้โห แตกตัวไหนขอให้เป็นตัวใหม่ ได้โปรด ตัวใหม่ ตัวใหม่ โอ้ โรเบโตคาร์ลอสนะครับผม เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว แต่ผมก็เพิ่งได้มี Iconic ตัวแรกนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับผม โอ้โห ทองเก็บสุ่มยาก ทองเติมสุ่มง่าย โอเค ล็อกไว้ก่อนนะครับผม โอเค ไปสุ่มต่อเลยนะครับ มาดูกันนะครับผม รอบนี้จะแตก double หรือเปล่า ถ้า double นี่ก็ โอ้ ขาว ขาวโพลนนะครับผม ก็แต่ก็ยังเหลืออยู่อีก สี่ร้อยทองนะครับ ไม่ก็สามร้อยนะครับผม ลง โอ้โห บอลเงิน ทีมอะไรเนี่ย แอตแลนด์เหรอ แอตแลนติโก มาดริด ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราอย่าไปสนใจนะครับ บอลเงิน ขายไปก่อน นี่ สี่ร้อยทอง กดสุ่มไปเลย ไม่ต้องใช้สูตรอะไรนะครับผม สุ่ม โอ้โห ขาวอีกแล้วนะครับผม อะไรกันเนี่ย ลงอะไรเนี่ย อังกฤษ บอลเงินอีกแล้วนะครับผม อะไรมันจะเกลือปานนั้น แต่ แต่ก็สองร้อยทองแตกอะ <laughs> สองร้อยทองแตกเลย แตกเลยนะครับผม สุ่มต่อไป เหลือสามร้อยทอง สองร้อยแล้ว โอ้โห ไม่ได้ข้ามไปเลย โอ้โห ไมเมยองอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ในชื่อมันเขียนว่า ไมแน่นหรือไมแก่นนี่แหละ ผมอ่านไม่ทันนะครับผม โอเค ต้องใช้สูตรสักหน่อยแล้ว สุ่มไป สุ่ม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เลอมานี่ใครผมไม่รู้จักนะครับผม ร้อยทองสุดท้ายนะครับผม จะสุ่มฟีเจอร์ดีไหม ไม่เอานะครับผม สุ่มอันนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะ แต่โอกาสได้น้อย โอ้โห โอ้โห ชื่ออ่านโคตรยากเลย โซยุนซุ โอ้โห อะไรเนี่ย น้ำลายกระเซ็นไปหมดเลยอ่านทีเนี่ย มี จี พี ก็สุ่มตำนานไปก่อนนะครับผม ผมเดี๋ยวค่อยสุ่มผมขอรับของก่อนนะครับผม รับของแล้วก็เลือกโรเบโตคาร์ลอสลงมานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเอาไปแชร์ให้เพื่อนของพวกคุณดูด้วยนะครับผม ถ้าใครเล่นเปซอยู่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอสุ่มตำนานก่อน โอ้โห เกลือล้วนๆนะครับผมไปแล้ว บาย